แน่นอนครับนี่คือสคริปต์รีวิวสำหรับช่อง Car Culture ที วี เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ หกร้อย คำเกี่ยวกับ Honda Wave Alpha สองพันยี่สิบหก ครบทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคา ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Culture ที วี วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับมอเตอร์ไซค์ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นจาก Honda ที่ถือว่าเป็นตำนานในวงการรถเล็กของประเทศไทย นั่นก็คือ Honda Wave Alpha รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆ และแน่นอนว่ามีการอัปเกรดใหม่หอลายจุด ทั้งดีไซน์เครื่องยนต์และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่มากขึ้น เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน Honda Wave Alpha สองพันยี่สิบหก มาในลุคที่สปอร์ตและโมเดิร์นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดมากขึ้น โคมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ชุดแฟริงด้านข้างถูกออกแบบให้เรียบลื่นตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความมั่นคงในขณะขับขี่ ที่นั่งแบบสองตอนดูสวยงามและนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน นอกจากนี้ยังมีสีใหม่ให้เลือกมากมาย เช่นแดงดำ Sport Blue และสีขาว Pearl ที่ดูหรูหราขึ้นกว่ารุ่นก่อน ส่วนด้านท้ายของรถ Honda ได้ปรับดีไซน์ไฟท้ายให้ดูเพรียวและทันสมัยมากขึ้น พร้อมกับบังโคลนหลังแบบใหม่ที่ช่วยป้องกันเศษน้ำหรือดินกระเด็นในช่วงฝนตก ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่มาพร้อมยางขนาดใหญ่ช่วยให้การยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้น มาดูด้านภายในหรือฟีเจอร์ที่ให้มา Honda Wave Alpha สองพันยี่สิบหก ติดตั้งหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและสัญญาณไฟต่างๆ มีช่องเก็บของใต้เบาะที่กว้างขึ้น สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้สบาย ระบบสตาร์ททั้งไฟฟ้าและเท้าให้เลือกใช้งานสะดวกตามสถานการณ์ ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda Wave Alpha สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี สี่ จังหวะระบบหัวฉีด ที จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีอัตราเร่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ยังคงความประหยัดน้ำมันในระดับสูงสุดตามมาตรฐานของ Honda ขับขี่ในเมืองก็คล่องตัวแถมออกต่างจังหวัดก็ยังทำความเร็วได้ดี ความสั่นสะเทือนลดลงจากการปรับระบบกันสะเทือนหน้าและหลังใหม่ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจมากขึ้น